เราจะ blend ให้มันดูมีความแบบ ไม่โดดเกิน โดดเรียนมาดูพี่ฟ้าหรือเปล่า ใครเรียนอยู่บ้าง ทำงานอยู่บ้าง ระวังครูเห็นนะ นี่ และจะต้องมี วันนี้แบบไม่ได้แต่งจัดเต็มเลยนะ แต่งแบบอุปกรณ์เท่าที่มีก่อน จริงๆกระเป๋าเครื่องสำอางนี่คืออยู่บนรถ ที่บ้านก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆก่อน นี่ แล้วเดี๋ยวจะเอาสีชมพู มา blend เป็น dolly eye นิดหนึ่ง เวลาเขียน dolly eye พยายาม เกร็งไว้ แล้วถุงใต้ตามันจะขึ้น แปลกนะ ตอนเด็กอ่ะ เราคิดว่าเราไม่อยากมีถุงใต้ตาเนาะ พอโตมานี่คือแบบ ใครมีถุงใต้ตานี่คือเหมือนมี dolly eye เบล โดยประ ใครก็พูดกันแต่เราไม่ใช่แค่ ขอปัดฝุ่นออกหน่อย และต่อไป ขอเขียนอายไลเนอร์อีกนิดนึง ทำไมมันแบ๊วอะ เขียนคิ้วกันว่า eyebrow eyebrow ไม่ต้องหมั่นไส้เวลาแบบ <laughs> พูดภาษาอังกฤษนะ สำเนียงมันจะดูแบบน่าหมั่นไส้นิดนึง เข้าใจได้ แกล้งเล่นเหมือนละ Eyebrow ก็ใช้ฝุ่นนะคะ ปัดปัดปัดก่อน like this พี่ฟ้าเป็นคนที่มีขนคิ้วค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็จะ ไม่ต้องวาดโครงอะไรมาก เพราะปกติช่างเขาก็จะชอบแบบมากันคิ้วให้อยู่แล้วอะนะคะ ก็แค่ให้น้องแบบ มีหางออกมานิดนึง นี่ และเราจะ ดัดขนตากันค่ะ ขึ้นไหมเนี่ย นิดหน่อย มีแบบปลาหล่อมปลาแหลม โห หน้าผาก เย้ทันไลฟ์ ดีใจด้วยครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้มาสคาร่านะคะ ปัดขนตา จริงๆทุกคนเห็นแวบๆก็จะรู้เองว่ามันคือแบรนด์อะไรเนาะ แต่จริงๆพี่ฟ้าก็ใช้หลากหลายนะคะ แล้วแต่วัน บางวันก็ใช้แบรนด์นี้ บางวันก็ใช้แบรนด์นี้ ยังไม่ได้มีแบรนด์ไหนที่เป็นแบบ แบรนด์โปรด เพราะฉะนั้นพรีเซนเตอร์เขาได้หมดเลย โอ้ Look different before. ซิมบา ขอบคุณค่ะ คิดถึงนะ ไม่ได้เจอเลย 12 นี่จะได้เจอไหม นี่ ปัดไปเลย ให้มันโซะ คิดถึงเหมือนกันนะคะทุกคน 12 นะ ไปเจอกัน พรุ่งนี้พี่ฟ้าไปถ่ายงานก่อน งาน Secret เดี๋ยวก็น่าจะได้รู้กัน ไม่นาน ปีนี้นี่คือมีงานหลายงานที่แบบชนกับ งานที่ทำเขาเรียกว่าอะไรงาน จริงๆมีคอนเสิร์ตด้วยเป็น guest อะรับเชิญแต่ว่าแบบ ชนกับ Grand Sport Day อะก็เลยไม่ได้ไป น้อยมากแต่ก็เข้าใจได้ เดี๋ยวเราพักตากันก่อนแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเรามา วาดขอบปากกันนิดหนึ่ง ใช่เป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนก็น่าจะ ชอบเลยแหละสำหรับเกรซสำหรับ คอน วาดขอบปากนิดหนึ่ง ระวังเสื้อห่วงเหรอ ห่วงก็บอกว่าห่วง <laughs> ไปเรียนแล้วครับผมตั้งใจเรียนนะจริงๆคิ้วต้องใช้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าพอดีว่ามันอยู่อีกกระเป๋าหนึ่งแล้วมันหยิบไก่ ก็เลย เอามาสคาร่าที่ปัดตาเนี่ยแหละมาเช็ด ทิชชู่ แล้วปัดคิ้ว ฝนจะตกนะนี่ แล้วขนคิ้วมันก็จะยาวขึ้นด้วยนะคะ หูพอคิ้วตั้งแล้วดูแบบเซ็กซี่ขึ้นเลย ไปสอนก่อนนะโอเค <laughs> ไม่ได้มีแค่นักเรียนเนาะโดดมาดูมีครูโดดมาดูด้วยเนาะ เห็นถืออันไหนก็คือ สามารถบอกได้อันไหนที่พี่ฟ้าไม่ได้ถือก็ถือว่าแบบบางตัวเป็นพรีเซนเตอร์อาจจะหมดสัญญาแล้วนะคะไม่ต้องตกใจ บ่ายโมงแต่ว่าคนดูเยอะจังเลย ทำไมคนดูพี่ฟ้าเยอะจัง อายไลเนอร์ของอะไรหรอ อันเนี้ย ปัดไฮไลท์กันหน่อยดีกว่าเนาะ อันนี้ไม่เคยใช้เลยอะลองใช้ดู จริงๆถ้าผิวหน้ามันดีเนาะเราก็จะมั่นใจเองอะทุกคนในการที่เราจะแต่งหน้านิดนึงเราก็มั่นใจละเพราะว่า ผิวเราดีไง จริงนะ วาย พี่ฟ้าก็รู้สึกว่าพอหน้าเราเริ่มดีขึ้นเราก็จะ หัวตานี่ก็สำคัญมากนะคะ อย่าลืมเอาอะไรมาแบบแทบๆให้มันมีความแบบขาวๆหน่อย มันจะช่วยให้ ตาดูพุ่งขึ้นแล้วมันก็จะดูเด็กขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นขอ dolly eye นิดนึง โบ๊ะ มาไว้อย่างเดียวเธอจะชอบไหมนะ แล้วก็ลิป ตามมาจากไลฟ์เจนนี่โอ้ ก็จะเติมความเงา จะชอบทาบนปากตรงเนี้ย เพื่อให้มันมีความแบบ จุยซี่นิดหนึ่ง ปากแห้ง ขอลอกออกนิดนึง ลืมไรดั้ง สีลิปโปรดนะคะของพี่ฟ้าตอนนี้จะมีอยู่ ที่ทาอยู่คือถ้าตัวเงาเงาจะเป็นตัวนี้ค่ะ เมื่อกี้นี้นะ กับ ตัวนี้ค่ะ เบอร์ ไม่เห็นนะ NM 62 X 700ฝนตกเหรอ ตกแล้วเหรอ โอ้ ฝนตกแล้ว ตกหนักด้วยนะนี่ทำไมดังขนาดนี้ แล้วก็อันนี้ตอนที่พี่ฟ้าไปทริป ไหนสักทริปอ่ะ อันนี้ก็สวย จะมีความแบบนูดๆหน่อย สวยดี เอ้าว่าจะไลดังลืม ลายดั้งเนี่ยอย่าทาแค่ตรงนี้นะคะ เวลาเราทาน่ะเราพยายามแบบ เก็บช่วงบริเวณตรงข้างๆตรงนี้ แล้วก็ ช่วงเชื่อมหัวคิ้วด้วย นะคะช่วงแบบ ตรงหว่างตรงเนี้ย ลงมานี้ นะคะมันจะช่วยให้ มันดูธรรมชาติขึ้นถ้าเราไล่แค่ช่วงนี้กับช่วงนี้บางทีมันจะแบบ ไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ หรือว่าก็อาจจะแล้วแต่บางคนมั้งไม่รู้แต่ว่าของพี่ฟ้ามันต้องแบบ เชื่อมแล้วมันจะดี โอเคก็จริงๆ แล้วเราเติม glitter นิดนึงแล้วกันบริเวณใต้ตา เอาแล้วพี่ฟ้าไม่ได้ปัดขนตาล่างไม่มีใครเตือนเลย ปัดแต่ขนตาบนดูนั่น ไม่เห็นหรอข้างในจริงๆมีซับอีกทีนึง บางทีเราขนตาล่างน้อยอะเราโกงได้นะ โดยการเราเอาอายไลเนอร์มาวาดซะให้มันจบๆมาวาดเป็นขนตาล่างซะเลย ดูสิ อาจจะวาดโป๊ะไปหน่อย <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ขนคิ้วคือหนามากอะ เสร็จค่ะให้มีไฝเสน่ห์หน่อยแล้วกัน พอ หุยขอบคุณนะคะ ธนวัฒน์เหรอ ธนวุฒิ ขอบคุณ คุณธนวุฒิขอบคุณ ดี ไม่อุทาน ขอบคุณนะคะ อ้าว มีไฮไลท์อยู่พอดี แต่น้องจะเลอะไหม จบ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ เมื่อกี้นี้ 10,000 คนดู คุณธนวุฒิเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ปัดช่วงนี้นิดนึง จะได้รับกับหน้านะคะ เงาแต่ไอ้นี่ ผู้หญิงเราอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่สวยนะ ลองลุกขึ้นมาแต่งหน้าก่อน เชื่อพี่ฟ้า ลองลุกขึ้นมาแล้วก็ลองปัดแก้ม ปัดหน้า ปัดตาสักหน่อย ขอบคุณนะคะ และอย่าลืมนะ cushion Aura Rich คือ Aura Rich คือ Rich อย่างเดียวไม่ได้ต้อง Aura Rich อย่างเงี้ย อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่สวย ลองลุกขึ้นมาแต่งหน้าก่อน จริงๆอยากดัดขนตาอีกรอบ เดี๋ยวจะหาว่าโกหก อันนี้คือ cushion ที่ใช้ที่บ้าน อันนี้คือกระเป๋าประจำตัว พกไปทุกที่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับ เรียกว่าพกไปทุกที่เลย ฉีดสเปรย์นิดนึง แล้วเดี๋ยวเราหวีผม หวีเท่ากัน มีตัวหน้าเงาตัวหนึ่งของ Chanel ของ Chanel ใช้ดีมากนะคะ ดารานี่ ที่เห็นดาราเขาผิวโกโกรกันเวลาเขาออกงาน พี่ฟ้าใช้ทุกเบอร์เลยค่ะ สำหรับ cushion นะ 02 คือสีประจำ 03 คือบางทีก็เอามาเป็น shading และ 01 ใช้แบบบางวันที่อยากให้หน้าขาว อันนี้มันจะเป็นเนื้อ balm อย่างนี้เว้ย ที่มันจะแบบอย่างเงี้ย เหมือนแบบ เห็นปะ เหมือนผิวเราเป็นน้ำอ่ะ บางทีคุณเห็นดาราเขาผิวเงาๆ เหมือนแบบเหมือนไปโดดน้ำมาก่อนออกงานอ่ะ ก็คือบางทีก็จะเป็น trick อะไรแบบนี้แหละค่ะ แล้วแต่แบรนด์ที่เขาจะใช้กัน พี่ฟ้าก็จะชอบเอามา บริเวณนี้ ทำให้เหมือนแบบผิวไม่ขาดน้ำผิวฉ่ำอะไรเงี้ยไม่ได้สปอนอะไรแต่อย่างใดนะแต่ว่าอยากบอกเฉยๆบางทีอย่าไปคิดว่าแบบเว้ยดาราเขาแบบผิวดีเปล่าบางทีเขาก็มีทริคอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ นะคะ1,000 กว่าบาท มีหลายสี ฟ้าก็ซื้อมาทุกสีเหมือนกัน 1,000 กว่าบาท จริงๆต้อง shading ด้วยนะแต่พี่ฟ้า ขี้เกียจ วันนี้รู้สึกว่าหน้าไม่ได้บวมอะไรมากหรือเปล่า แต่เงามาก ขอหวีก่อน เสร็จก่อนพี่ซันมาอีก ขอเก็บอุปกรณ์ก่อนเราจะปล่อยผม เนี่ยใช้ดีอันนี้02นะคะสำหรับลุคนี้นะ02ตอนแรกว่าจะติดขนตาแต่ว่าไม่ติดดีกว่า แล้วก็ก่อนออกจากบ้านเราอย่าลืมที่จะกิน อาหารทรงอาหารเสริมหลังอาหารด้วย ขนาดว่าไปตัดผมมาคิดดูนะ3 ชั่วโมงที่เขาเล็มผมพี่ฟ้าไปอ่ะ ไว้ หวีหน่อย หนามาก ซันซิลค่ะสีเขียวและสีส้ม แกก็อย่าเฝ้าตัดสินเราดิแกให้เราอาบน้ำก่อนดิไง เสร็จแล้ว บี หล่อกล้องลื่น ได้ไหมคะสำหรับลุคนี้ My Everyday Look เวลาแต่งเองก็ประมาณนี้ค่ะแต่จริงๆก็คือมันสามารถที่จะ ติดขนตาได้ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเผื่อมีร้องไห้ จริงๆหลายคนก็ ถามเยอะเหมือนกันพอพี่ฟ้าเข้าเลข3อ่ะแล้วแบบ ดูเด็กขึ้น ใช่ไหมล่ะ มันก็มีเทคนิคกันหน่อย เปล่าหรอกเมื่อก่อนไม่ชอบกินอาหารเสริมวิตามินซีอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบกินเป็นคนดื้อยาแล้วกินแล้วมันชอบติดคอ แต่ตั้งแต่พอตัวเองเริ่มที่จะเป็นแบบพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นอะไรด้วยก็ต้องกินอะอะไรที่เราเป็นเราก็ต้องกินพอกินเข้าไปอ๋อมันดีเนาะ จริง เดี๋ยวมีไลฟ์วันยังไม่ต้องไปซื้อนะเดี๋ยวมาซื้อกับพี่ฟ้าในไลฟ์วันที่11พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้มีไลฟ์เข้าไปซื้อในไลฟ์นะ แอตตาแซนทิน กินง่ายเม็ดเล็ก เวลาโดนแดดนี่คือจากที่ผิวไหม้ง่ายนะอันนี้พอกินตัวนี้เข้าไปนี่คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบผิวพรรณดูเด็กขึ้น ดูเด็กลง อยู่นี่ผิวพรรณดูเด็กลงอะไรต่างๆคือครบจบไม่ว่าจะเป็นแบบคอลลาเจนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาว่าดี มาเจอตัวนี้หน่อยค่ะแอตตาแซนทินเม็ดเล็กเท่านี้
ทำอะไรป้าแก่
ไลฟ์อยู่
เอาเหรอ
แล้วเธอใส่เสื้ออะไรของเธอ
ชาวเขา อนุรักษ์วัฒนธรรม get feel ไหม
ฮะ
ส่งเสริมชาวเขา
มันเห็นพุง
มันเป็นแบบนี้ได้นี่มันมีที่ปิดพุงอย่างนี้นี่ นี่ เป็นชาวเขา
ดู
อ้าวชาวเขาไงอนุรักษ์ศิลปะ
กินเพราะว่าบ่าย 3 บ่ายโมงครึ่งก็ยังอาจจะเจอแดดฟ้าหลังฝนอาจจะมีแดด ฝนตกแป๊บเดียวคือฝ้าขึ้นหมดแล้วอะ ไม่เห็นต้นไม้แล้ว เป็นไงกันบ้างคะสำหรับลุควันนี้อุ้ย หน้าจริงดีมาก แบบ ดูดิ คือ TikTok เขาว่ามีฟิลเตอร์แล้วใช่ไหม อันนี้คือใส่ฟิลเตอร์แค่ให้ดูสว่างขึ้นเฉยๆนะ แต่ว่าหน้าไม่ได้แบบมีฟิลเตอร์อะไรมา แต่ว่าของจริงคือแบบ คือดีอะ cushion อิงฟ้าทุกคนไปตำนะ มัน200กว่าบาทเอง ไม่ได้จะว่าจะป้ายงาน แต่ว่ามันดีจริง มีตะกร้าของพี่ฟ้าอยู่พี่ฟ้าปักตะกร้าไว้อยู่นะ เข้าไปดูได้ ในคลิปวิดีโอหรือในตะกร้าสินค้า200กว่าบาท265หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าใช้ได้แบบสำหรับพี่ฟ้าใช้ได้เป็นเดือนเนาะ เบอร์02พี่ฟ้า แล้วมี SPF ด้วยกันแดดด้วย ใช้ดีมากแล้วดูงานผิวดิ ของจริงคือดีมากเลยอะ หน้าดีมาก รู้สึกว่าตัว ผิวดีกว่าในฟิลเตอร์นี้อีก ไปตัดตรงนี้มานิดนึง ดูสิ มีไฟเสน่ห์ด้วย เห็นไหม Finish look. What you think about my makeup? Good, pretty, beautiful. Thank you. หวังว่าทุกคนน่าจะได้แบบ หายคิดถึงกันไปเมื่อคืนก็ไลฟ์วันนี้ก็เลยไลฟ์แบบว่าไม่ได้แต่งหน้านานมากตั้งแต่สมัยพี่ฟ้าเข้ากองนู้นเลย มาอัปเดตกันนิดหน่อย แต่ว่าจริงๆวันนี้ก็เป็นลุคแบบเบาๆแบบเบามากๆจริง ฝนตกหนักมาก หนักมากจริง ส่วนญี่ปุ่นของข้าพเจ้าเอง ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะมานั่งทำสวน ที่บ้าน เฉพาะสวน ใช้งบไป เกือบ2 ล้านอะ เวอร์ไหมเวอร์มาก เพราะฉะนั้นต้องดูแลยิ่งชีพนะคะต้นไม้มาพร้อมกับการ ต้องดูแลเอาใจใส่ ตัวพี่ฟ้าเองไม่ค่อยได้รดน้ำหรอกส่วนมากจะเป็นพี่ซัน แล้วก็ ความโชคดีคือฝนก็จะตกบ่อย พี่ฟ้าก็จะสบายหน่อยในการ รดน้ำ งานผิวดีเนาะ บ๊ายบาย Have a good day ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าเตรียมตัวไปเวิร์กช็อปแล้ว เจอกันนะคะ เจอกันพรุ่ง วันที่ 12 งานฮาวเจอกัน แต่ว่าพรุ่งนี้ใครที่อยากได้ตัว Believe มันจะมีโปรสำหรับพรุ่งนี้อยู่ที่พี่ฟ้ากินประจำอะนะ เข้ามาดูในไลฟ์ได้พรุ่งนี้ตอน 1 ทุ่ม กินจริงใช้จริงแล้วก็ใครอยากได้ cushion ออร่าลิปไปดูที่ตะกร้าพี่ฟ้าได้ บ๊ายบายค่ะ